Royal Enfield Himalayan 450 คือการพัฒนาใหม่ล่าสุดของสายพันธุ์ adventure ที่หลายคนรอคอย มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขี่บนถนนดำยาวไกล หรือเส้นทางทุรกันดารที่เต็มไปด้วยความท้าทาย Himalayan 450 จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ขององค์การผจญภัยที่แท้จริง การออกแบบภายนอก ดีไซน์ของ Himalayan 450 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น adventure bike ที่ดุดัน แต่ครั้งนี้ถูกปรับให้ทันสมัยและลงตัวมากขึ้น ตัวถังเพรียวบางน้ำหนักเบากว่าเดิมเสริมด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงเพื่อรองรับสัมภาระและอุปกรณ์เสริมที่นักเดินทางต้องการ ไฟหน้าแบบ LED ใหม่เพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในทุกสภาพเส้นทาง เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจหลักของ Himalayan 450 คือเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด 452 ซีซีแบบระบายความร้อนด้วยน้ำมอบพละกำลังสูงสุดราว 40 แรงม้าและแรงบิดประมาณ 40 นิวตันเมตร การตอบสนองรวดเร็วกว่าเดิมทำให้เหมาะทั้งการวิ่งบนถนนไฮเวย์และเส้นทางออฟโรดที่ต้องการแรงดึงที่ต่อเนื่อง เกียร์ 6 สปีดช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ระบบช่วงล่างและการควบคุม Himalayan 450 มาพร้อมโช้คหน้าขนาดใหญ่แบบ upside down และโช้คหลัง monoshock ที่ให้ระยะยุบเพียงพอสำหรับการลุยทางวิบาก ล้อหน้าขนาด 21 นิ้วและล้อหลัง 17 นิ้วที่หุ้มด้วยยางกึ่งออฟโรดทำให้การควบคุมมั่นคงทั้งบนถนนลาดยางและเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนหรือหินกรวด ระบบเบรกดิสหน้าหลังพร้อม ABS แบบเปิดปิดได้เพิ่มความมั่นใจเมื่อขี่ในทุกสถานการณ์ เทคโนโลยีและฟีเจอร์ Royal Enfield Himalayan 450 ยังใส่เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์นักเดินทางสมัยใหม่ เช่นหน้าจอ TFT แบบสีที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบนำทาง Navigation รวมถึงพอร์ตชาร์จ USB สำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ LED ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในทุกเวลา ความสะดวกสบายและการออกแบบสำหรับทริปยาว เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและนั่งสบายกว่าเดิม เหมาะกับการเดินทางระยะไกลตำแหน่งแฮนด์บาร์และพักเท้าช่วยให้ท่านั่งตรงและผ่อนคลาย ไม่เมื่อยล้าเมื่อต้องขี่ต่อเนื่องหลายชั่วโมง ถังน้ำมันขนาดใหญ่กว่า 17 ลิตรช่วยให้เดินทางไกลได้โดยไม่ต้องเติมบ่อย การใช้งานจริงและภาพลักษณ์ Himalayan 450 เป็นรถที่ผสมผสานความทนทานและความสามารถในการลุยเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนักบิดที่ชื่นชอบการเดินทางผจญภัย หรือผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์สำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน Himalayan 450 ก็พร้อมตอบสนองทุกความต้องการด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สรุป Royal Enfield Himalayan 450 ไม่ได้เป็นเพียงแค่มอเตอร์ไซค์ แต่คือเพื่อนร่วมทางที่จะพาคุณไปทุกที่ ไม่ว่าปลายทางจะเป็นยอดเขาที่ห่างไกล หรือถนนสายใหญ่ในเมืองใหญ่ Himalayan 450 ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นรถที่พร้อมสำหรับทุกความท้าทาย